An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Onslaught. You have defeated an enemy. Double kill.
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV นะครับผม วันนี้ฮีโร่ที่ผมเล่นจะเป็นคิรัวนาคอสนะครับ ผมก็จะเล่นเป็นนาคอสนั่นเองนะครับผม ก็นะผมสำหรับนาคอสนะ ตอนนี้ก็ยังมีคนเล่นค่อนข้างจะเยอะนะผมหลังจากที่มี skin ของคิรัวเข้ามานะครับผมนะ ก็ถึงจะไม่มี skin คิรัวคนก็เล่นอยู่ดีนะสำหรับนาคอสนะครับผมแล้วเขาจะมาเวทป่าผมไง เอ้ยใจเย็นก่อนนะครับผม ก็นะครับสำหรับ นาคอสนะครับ ก็ยังเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ ดุดันนะครับผมดุดันในเวลาเกมนำนะครับผมเกมนำกลางเกมอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่านาคอสไม่ชอบเกมตามนะครับผม ไม่ชอบเลยคือเกมตามนะครับ ต้นเกมนี่คือถ้าเล่นไม่ได้ก็คือแย่เลยนะครับผม นะเพราะนาคอสไม่ใช่จะเป็นตัวที่แบบเข้าไปแบบจะฆ่าได้เลยนะครับผมสำหรับต้นเกมนะ เราจำเป็นต้องฟาร์มก่อนแล้วจังหวะนี้เพื่อนเราบวกไง โอ้โห ยกช่วยก่อนถอยมาก่อน เฮ้ยเขาตามสุดปะวะ เฮ้ยใจเย็นนะฮายาเตะ โหเขาก็จะเวทเรานะวับแดงเราไปสวรรค์แล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วเขานะครับผม พูดถึง skill ของนาคอสกันหน่อยนะครับผม skill ของนาคอสนะครับผม skill ที่1จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับผม สามารถกดได้อีกทีนะครับผมจะเป็นการฟันลงมานะครับ ส่วน skill ที่2จะเป็นการ dash นะครับผมการ dash นะครับ ปัดไปหน้าถอยไปหลังปัดไปหลังถอยไปหน้าอะไรประมาณนี้นะครับผม จังหวะนี้ได้ป่าวะ ได้อยู่ได้อยู่ สวยฟัน เอ้ยเอาดี double kill ครับผมสามีหน้าของเรานะ สวยงามครับ แล้วก็ skill ที่2นะผมจะเป็นการ ปัดไปข้างหลังจะพุ่งไปข้างหน้าปัดไปข้างหน้าจะพุ่งไปข้างหลังนะผมแต่สามารถจะกดได้อีกทีนึงจะเป็นการฟันนะครับ ส่วน ultimate skill นะผมจะเป็นการฟันไปข้างหน้านะผมทิศทางที่เรากำหนดนะครับ เป็นการวิ่งดาบประมาณ3รอบนะ นี่ดูเหมือนแบบ เขาจะเล่นเราแบบต้นเกมไวมากเลยนะ เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนครับผมเดี๋ยวจังหวะที่มีจังหวะบวกเดี๋ยวเราค่อยเข้าครับสำหรับนาคอสนะ เข้าไปช่วงต้นเกมอ่ะไม่สามารถจะมี damage ไปปิดเขาได้นะครับผม อาจจะเป็น damage gank ซะส่วนใหญ่นะครับผมยกฟัน ulti อะไรประมาณนี้นะ เป็นตัวที่ฟาร์มไวอยู่แล้วนะผมสำหรับนาคอสนะ สวยโพลีได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปช่วยตรงกลางเฮ้ยเขาลงล่างว่ะ เขาไปเอา dark กันนะครับผม แล้วมันสุดจังวะ ดูมันหลอดเล่นดิ เอาเราหยาดนะปะล่ะ นี่ ไปครับฟาร์มก่อนครับ ไม่สามารถจะมี damage ปิดเขาได้ตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆนะคอจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะผมจะแรงขึ้นมาเองนะครับ พยายามฟาร์มนะครับผมเก็บ object นะ
Our middle lane tower is under attack.
มูลาด ไปไหนแล้ววะ ไปเดี๋ยวเราตัดคลิปเขาดีกว่านะครับผม มูลาดน่าจะ warp กลับบ้านหรือเปล่า โอ้แต่ว่าบนเราโดนว่ะ อุ้ยเราได้อยู่เราได้อยู่สวย หยานอยู่ตรงกลาง ยังบัฟได้ป่าวะ เดี๋ยวรอเอ้ยสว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 ยอติ เรียบร้อยครับผมหายครับ หนักไปดีครับโดนหยาน
Dragon Lane Tower is under attack.
เดี๋ยวหยานโดนดักเฮ้ยโหมูหลานมาว่ะ ไม่ได้ด้วย โอ้โหมาตัดฟ้า โดนเอาคืนซะงั้นแหละ รู้ได้ไงวะอ๋อเออมันรู้นี่หว่าเนาะเพราะว่าเรามาตีหยานเนาะ ไม่น่าได้อะก็ได้เฉยสนิทเราก็ไม่มีนะครับเราฟาร์มต่อครับผม ก็ของที่จะออกนะผมจะเน้นเป็น damage ล้วนๆเลยนะผมสำหรับนาคอสนะ ดาบโซลิเวอร์ดาบโบเคสเปียนะครับผมจอเกาะโอมนิอาร์มนะครับผมดาบแดงใหญ่นะ ยกไว้ก่อน ตีดัก เฮ้ยมาหลอดช็อกว่ะ แต่ว่าเซตนี้มันจะบางมากนะครับผมเพื่อนๆก็ถ้าจะเล่นเซตนี้ก็ระวังหน่อยนะครับผมคือเข้าเป็นบางจังหวะเอานะ เฮ้ยแล้วเขาก็ในบิดสวน เอาละยกเรียบร้อยหาย ตีธรรมดาเลยครับเรียบร้อย ล่วงบอกเลยว่าล่วงครับจังหวะนี้ ไปครับฟาร์มต่อครับผม ก็นะผมสำหรับ คลิป สุ่มคิรัวนะครับผมแล้วก็คลิปเล่นคลิปแรกผมตอนนี้ก็ ยอดวิวก็ขึ้นไป 1,500 แล้วนะครับผม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่กดติดตามนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้ยอด sub ก็400 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปนะครับผมเล่นฮีโร่ที่มันหลากหลายกว่านี้นะแต่ว่า ตอนนี้ก็ อาจจะเน้นแต่ ROV แล้วนะครับผม โอ้โหแล้วเข้าไปแล้วแบบ มูหลาดออกมาดักไง เอาจริงๆนะถ้าเกิดมูหลาดไม่มาดักเราได้นะตะเกียนะ ไปครับเดี๋ยวเราฟาร์มต่อไปครับ เคลียร์เลนกัน เฮียเตะอยู่บน
いいから先を急ごうぜ。今から追いかければまだ間に合う。
นะครับฟาร์มครับ ก็ถ้าช่วงนี้นะครับลงแต่คลิปป่าก็ตอนนี้ผมกลับมาเล่นป่าแล้วนะ โอ้มูหลาดจะมาดักเลยเหรอเรามีพันนิดอยู่สวย ไอ้พวกนี้มันจ้องจะตัดป่าผมอย่างเดียวเลยอะ เกินไปปะครับ ก็ช่วงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าคลิปป่าลงบ่อยก็ไม่ต้องแปลกใจนะผมกลับมาเล่นป่าแล้วนะ ไม่ได้เล่น carry กับ mage แล้วแต่ว่าอาจจะมีบางตาแหละนะครับผมที่ ต้องมาเล่นบ้างนะครับผม โอ้ล่ะ สวย สวยครับเรียบร้อยโอ้โหแล้วหยานจะลำโอ้โหไม่ได้หยานนี่ฮายาเตะดิครับลำ หยานล่วงไปแล้วฮายาเตะตามต่อไม่รอดดิครับแบบนี้ พี่ก็โหดกับผมเกินไป นะครับฟาร์มไปต่อไปครับ ครับผมสำหรับ skin คิรัวนะครับผมเพื่อนๆสุ่มกันไปเสียไปกี่คูปองก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมอยากให้ผมเล่นฮีโร่ตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะเดี๋ยวผมจะ ถ้าเกิดว่ามันเล่นได้นะครับผม มันเล่นได้คิวเยอะอะไรเงี้ยผมก็จะมาเล่นนะ แล้วเพื่อนกูทำไมลาด คลิปกูอย่างเนี้ยเฮ้ยอย่าลาดไอ้โอ้โหเกิน ปั่นนะปั่นนะ แม่งลาดบัฟฟ้าแม่งใส่แม่งเลย ได้นะ ดักครับเฮ้ยโอ้โหเขาหนีอ่ะเออแต่ได้อยู่สวยตีตี ตีต่อเดี๋ยวจะให้มาหลอดฟาดอีกทีนึง หลบ เรียบร้อยโจ๊กเกอร์แล้วก็ยิงไปเลยครับ double kill ไปครับ หยานหยานเอาหยานอีกตัวหยานอีกตัวเลือดโลแล้ว เรียบร้อยโจกเราก็ตบไปครับ ไอ้นายนี่มันไม่ธรรมดาจริง มาไหมมูหลาดกลับมาไหมไม่มาก็เรียบร้อยดีครับ อะไรวะ ฝั่งนู้นนี่เล่นอะไรเนี่ย ไม่กล้าเล่นกันแล้วใช่ไหมเนี่ย แต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะผมสำหรับ มูหลาดนะครับผม ไม่ตายเดี๋ยวก็โดนผลักมาอีก โหถ้าผลักช้ากว่านี้อีกนิดนึงนะเซนก้าไม่รอดแน่ เราก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม นะ เนี่ยเพราะว่าเกมนำนะครับผม เกมนำแล้วแต่ว่าลูกเกมไม่เสียมากอะไรประมาณเนี้ยนาคอสจะเล่นได้นะ คือแบบว่าจะเล่นนาคอสแต่คือต้นเกมต้องทำมาให้แบบดีๆหน่อยนะครับผม แล้วพี่แกจะเป็นตัวที่ป่วนมากๆนะครับผมป่วนมาก ปั่นป่วน teamfight แยกดันเก็บ object นะครับผมมันไวมากนะนาคอสนะ แต่ก็ยังติดที่ตัวเขายังบางนะครับผมไม่สามารถจะเข้าแบบนานๆได้เข้าเป็นบางจังหวะ แล้วก็ติใส่ แล้วก็ล่วง เออสวย เอาปะล่ะเฮ้ย โอ้ได้อ้าวเฮ้ยหยาน โอ้โหหยานโคตรแรงเลยม้วนไปม้วนมาตายจนได้วะ โอ้ เดี๋ยวปล่อย late game หยานเกิดขึ้นมานี่รู้เรื่องนะครับเนี่ย เอาแล้วลัดอีก เจริญแล้วเพื่อนกู เราได้ปะล่ะจะมันต้องได้แล้วปะล่ะ อาเซนก้า ไม่ปล่อยแล้วปะล่ะเราไม่ปล่อยแล้วปะล่ะ ล่วงหายดิครับมูลาดไม่ทันได้ใช้ mission slash นะครับผม หายปะล่ะสวยปาดไปดิ เฮ้ยถอยก่อนดีกว่ามั้ง เดี๋ยวมันจะซีดเอานะ ผมไม่โดน ผมออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวล่วงเอา เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าครับ
完全に目が覚めた。
ถ่ายสเก็ตสักแป๊บ
解放されたって感じかな。
โอเค อันนี้ผมความคิดส่วนตัวนะครับผมว่านะ มันก็เป็นกระแสเหมือนกันนะว่า skin ครั้งนี้แบบ มัน collab มาไม่ค่อยดีแล้วก็ ไม่ค่อยคุ้มค่าอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่านะ มันก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ของแบบนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับผม แต่ผมก็ แอบผิดหวังกับ skin กรนิดนึงนะครับผมนะ เขาน่าจะปรับโมเดลหน้ามาให้ดีกว่านี้หน่อยนะครับผมเพราะว่าพี่แกก็โดนล้อเป็นอะไรบ้าง มากมายนะครับ แต่ผมเชื่อนะว่า ผมว่ามันน่าจะโอ้โหแล้วไม่ตาย เดี๋ยวเราจุกหยานกันนะ แต่ผมเชื่อนะว่า คือว่า skin อะ skin อนิเมะมันจะเข้ามาขายนะครับผมเข้ามาเปิดให้สุ่ม2รอบเนาะ ผมว่ามันน่าจะแบบ อาจจะมีโมเดลหน้ามาให้ใส่อะไรประมาณเนี้ยนะ ผักอีกแล้วว่าผักเก่งจังหวะ โอ้จะรอดปะเนี่ยโดนผนิตด้วยโอ้ช็อกสวนด้วยรอดอยู่รอดอยู่ โอ้โหผักสวนตลอดนะครับผม เอาละหยานเขาไล่สุดหน่อยเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าแม่ เพื่อนน่าจะถอยกันได้อยู่มั้ง เนี่ยผมว่าเขาน่าจะแบบว่าอาจจะมีใบหน้ามาใส่ให้อะไรเงี้ยเหมือนอิโนสุเกะนะครับผมอิโนสุเกะยังมีใบหน้าแบบเป็นคนมาใส่ให้เลยนะผมตอนแรกที่เป็นหน้ามา จิ้งจอกอย่างเดียวนะ เวลามูราดได้ข่าวว่าใช้เดมชั่นแล้วไม่ใช่เหรอ เรียบร้อย ตายครับผมร่วง อย่างวันนี้หยานจะลำครับหยานจะลำยังไง ไปทันหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยไม่ทันมีนาครับเพื่อนเราก็เถื่อนกันเกินนะ ลมเราเล่นดีจัดเลยนะครับตานี้เล่นดีทุกตัวนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราออกกล่องเกิดเลยนะครับผม ก็มันมีดาบที่แบบว่าดาบที่ลดความเสียหายแล้วก็เวลากดใช้จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูนะ ผมว่ามันก็ดีอยู่นะแต่ว่า ผมชอบกดไม่ทันอ่ะ กดเฮ้ยแล้วจบได้ปะน่ะ จังหวะนี้เขาจะสวนไง โอ้โหฮายาเตะเรียบร้อยปะเนี่ยโอ้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหอันนี้ส่งคุณนายบิด หายไปกับตา แย่อยู่ แรงเกินไปนะ จริงๆไฮยาเตะมันก็ประมาณนี้นะผมแต่ว่ามันติดที่เรานะมันตอนเราบางมากนะ ความเป็นตัวที่บางบางๆนะครับผมบางมากๆนะ บัฟก็ไม่ได้ด้วยโดนแย่งบัฟไปแล้ว ไปลูกเกมเป็นแบบนี้โอ้โห ก็จะได้อยู่เฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วง เดี๋ยวเราหาจังหวะโอ้เลือดเขาเต็มหลอด ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนวัยรุ่น ก็เกิดเรายังไม่ออกแต่เราจะสามารถแลกได้ เราจะเข้าถึงการหรอเฮ้ยเอาดิ สวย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  หมูหลาดมึงใจเย็นๆนะเพื่อน จวกซ้ายเรียบร้อยโอ้โห ออกอะไรดีแล้วโหยังซื้ออะไรไม่ได้ออกฟื้นฟูกันแล้วกัน โอ้โห แล้วเขาเข้ามาถึงป้อมในเราแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวปรับเดี๋ยวเลือกแป๊บ โอ้จะออกอะไรเดี๋ยวเราคิวแล้วกัน เฮ้ยได้ปะเคลียร์ก้อนก่อนเคลียร์ก้อนก่อนโอ้ย บ้าเอ้ย ก็จะตายก็จะตาย เคลียร์ก้อนเคลียร์ก้อนสวย โอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องตอนนี้
Has been destroyed.
เกือบแห้งไหมครับ เจอเข้าก็สวนทีเดียวดิ้นเลย ไปครับเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อน เอาแล้วเพื่อนเราบวกว่ะเฮ้ย อ๋ออย่าล้ำตึงอย่าล้ำตึงอ้าวเรียบร้อยดีครับแบบนี้ จบแล้วหรือเปล่าครับแบบนี้จบแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเราเคลียร์เลนก่อน เอาตายพอดี จบได้ครับเหลือเซนก้าตัวเดียวครับ เรียบร้อย เพื่อนเรากำลังจะไปจบบ้านนะ ก็ไม่น่าจะเกิดทันเนาะ เอาว่ะ EZ ว่ะ easy ว่ะ ทันจบเราไม่น่าจะไปทันหรอก โอเคสวยงามครับผม เรียบร้อยนะโอ้โหจังหวะเมื่อกี้เรารับไฟเขานะ อาจจะรับไฟดีนะเกือบแพ้ไปนะ หยานเขาเริ่มลำตึงไงเพื่อนเราก็โดนหยานลำนะ ผมก็เข้าไปใกล้ๆไม่ได้นะตายได้เหมือนกันนะครับผม สวยงามครับผมสำหรับ การเล่นNAKROTHนะครับผม ไป เนี่ยมันมาช้านะถ้ากดอันนี้นะ สวยงามครับผม7 ดาวแล้วครับตอนนี้ เอาว่ะ โอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสำหรับคลิปการเล่นNAKROTHนะครับก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ